สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะรายการที่จะมาแบ่งปันสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับชีวิตวัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะและวันนี้ค่ะแขกรับเชิญคนพิเศษหน้าเดิมนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนมาร่วมจัดรายการกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก๋อย
สวัสดีค่ะพ่อคะเราคุยเรื่องโรคข้อเข่าเสื่อมกันมาสองตอนแล้วนะคะแล้วเอ่อเราก็คุยกันไปตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาเหตุวิธีการรักษานะคะวิธีการดูแลทีนี้เรายังขาดเรื่องสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะพ่อคะคือเรื่องของการทำกายภาพบำบัดใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
ค่ะ
การทำกายภาพบำบัดเนี่ยวัตถุประสงค์เราเพื่อที่จะ ทำให้ กล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าเนี่ยแข็งแรง เมื่อกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่านี่แข็งแรงเข่าก็จะแข็งแรงด้วยเมื่อเข่าแข็งแรง อาการปวดนี่ก็จะน้อยลงการเดินอะไรต่างๆนี่มันก็คล่องตัวขึ้น นะมันก็ สามารถที่จะอาจจะ ช่วยไม่ให้จำเป็นต้องทำการ ผ่าตัดก็ได้
อื
นะ
ม
แต่นี้เรา
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า เราจะทำยังไง
ใช่
นะ
ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย นะ เขาจะมีอาการอะไรปวดใช่ไหม
ปวดมาอันดับหนึ่งเลยค่ะ
เออนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วเขาทำยังไงเขาก็ทานยาแก้ปวด
อืม ใช่
นะแล้วยาแก้ปวดนี่ก็เป็นยา ที่กินมานานแล้วล่ะ
อืมยาแก้ปวดทั่วๆไป
สมัยก่อนนี้ก็คงกินแต่แอสไพรินหรือสมุนไพรอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ มีการประคบข้อเข่านะด้วยความร้อน เขาทำยังไงรู้ไหม สมัยก่อนเขาไม่มีกระเป๋าน้ำร้อนกระเป๋าไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาเอาใบใบพับผึ่งรู้จักใบพับผึ่งไหม
ใช่ใช่ เออใช่รู้จักเอาไปเผาไฟป่ะคะใช่ไหม
ใช่เอาไปเผาไฟบนเตาถ่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาประคบ พอมันเย็นลงแล้วก็เอาใบใหม่มา
อืม
มันก็ได้ผลดีนะ
อืม
พ่อก็เคยทำนะสมัยก่อนตอนปวดเข่า คุณแม่คุณยายก่อยอ่ะ
คุณย่า
เออคุณย่า
อืม
เป็นคนทำให้ก็ได้
ใช้ใบพับพลึงอย่างเดียวไม่ไม่ต้องทาอย่างอื่นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ต้องไม่มีอ่ะสมัยก่อนไม่มียาอะไร
อ่าค่ะอืม
นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่า ถ้าเราจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบๆข้อเข่านี่แข็งแรงเนี่ย นะเราจะต้องเอ่อทำกายภาพบำบัด นะ
ก็คือบริหารเข่า
บริหารเข่า
อ่าค่ะ
เมื่อเข่าแข็งแรงอาการมันก็จะลดอาการปวดไปได้
ค่ะ
นะ เวลานี้นะถ้าผู้เป็น โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยปวดแล้วไปหาหมอเนี่ย รับรองเลยแพทย์ทุกคนเนี่ยจะจะสั่งทำสองอย่าง คืออันหนึ่งก็คือหายาแก้ปวดให้ทาน และอันที่สองก็คือแนะนำวิธีที่จะทำกายภาพบำบัด นะเพื่อบริหารกล้ามเนื้อบริเวณ
หัวเข่า
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ
นะ เราเคยพูดกันไว้แล้วใช่ไหมว่าการที่ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากการที่กระดูกอ่อน ที่เคลือบข้อเข่า สึกใช่ไหม
มันบางลง
บางลงหลุดออกไป
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดคล้ายๆกับบาดแผลขึ้นมา ก็เวลาเคลื่อนไหวก็จะทำให้มีอาการนะปวด
เสียดสีใช่ไหม ค่ะค่ะ
นะ ที่กระดูกอ่อนที่หายไปเนี่ย มันจะงอกกลับขึ้นมาคลุมใหม่ได้ไหมไม่มีทางอ่ะ
อืม
นะเป็นแล้วเป็นเลย
หายแล้วหายเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่หายหรอกเป็นแล้วเป็นเลยแต่มีทางเดียวก็คือ เราต้องประคับประคองไม่ให้เป็นมากขึ้น
อืม
แล้วก็มีจำนวนคนไข้ไม่น้อยนะที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย ที่เขาทานยาไปพร้อมกับการบริหารกล้ามเนื้อไปเนี่ยนะ ควบคู่กันไปอย่างเงี้ยนะ เขาก็สามารถอยู่ไปได้โดยที่ไม่มีปัญหา แล้วก็อยู่ได้เป็นระยะเวลายาวๆนานๆนะ หรือบางคนอาจจะตลอดชีวิตโดยที่เขาไม่ต้องทำการผ่าตัดเลยก็ได้
งั้นแสดงว่าการบริหารก็มีความสำคัญมาก
ใช่
ที่จะช่วยตรงนี้ได้ค่ะ
ทีนี้ใครล่ะที่จะไปอยู่อย่างนั้นได้
ค่ะ
โดยถ้าเผื่อจำเป็นต้องบริหารไปด้วยแล้วก็ กินยาไปด้วยกินยานานๆก็อันตรายอีก
มีปัญหากับกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ
ใช่คอไตเตยเสียหมด
อืมไตเสียค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราทำกายภาพบำบัดหรือการบริหารเข่าแล้ว แล้วก็ทานยาสลับไปข้างเข่า
ค่ะ
ถ้าไม่ต้องทานยามากก็อยู่ได้
อืม
ถ้ามันดีขึ้นเราก็อยู่ได้แต่ถ้าเผื่อจำเป็นต้องทานยากันมากๆเนี่ยคงไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะ
อืม
และทำการผ่าตัดซะดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่า เราจะทำกายภาพบำบัดที่เข่าเนี่ยมันก็มีวิธี ใช่ไหม
ค่ะ
ทำยังไง
นั่น
มันมีวิธี ถ้าเราไป ดูตามรายการที่ก่อยเคยดูว่าที่คือตาม สื่อต่างๆที่ออกมา
เขาก็จะคือจริงๆแล้วก็จะมีการส่งมาให้หลายๆรูปแบบนะคะแนะนำวิธีท่าบริหารต่างๆนะคะเพื่อลดอาการปวดเข่า
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะค่ะใน YouTube ในไหนพวกนี้ค่ะ
อันนี้เป็น ใช่
ค่ะ
อันนี้ เราก็เห็นมาเยอะแล้วจากโรงพยาบาลต่างๆเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ย แพทย์จะแนะนำก็จะให้นักกายภาพบำบัดมาสอนท่าต่างๆมีเยอะแยะไปหมด นะแต่ว่า
อืม
ท่านผู้ฟังไม่ต้องไป จำไปหมดทุกท่าหรอกเราเลือกท่าที่เราถนัดถนัดเนี่ย สักสี่ห้าท่ามาทำก็พอ
อืม
นะแต่ต้องเป็นท่าที่ทำได้ประโยชน์มากที่สุดนะ
อืมแล้วนี่เราจะรู้ได้ยังไงคะพ่อว่าท่าไหนที่จะมีประโยชน์
เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะแนะนำ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วเรา เอาท่าที่เรา ที่ได้ประโยชน์แล้วก็สะดวกที่สุด นะท่าที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยคือท่าอะไรคือท่าที่ทำให้ กล้ามเนื้อรอบๆข้อเราเนี่ยแข็งแรง
แข็งแรงอ๋อค่ะ
นะ กล้ามเนื้อรอบๆข้อของเราเนี่ยถ้าเราจะดู ง่ายๆเนี่ยก็ไล่มาแต่ข้างบนนะ คือหนึ่งกล้ามเนื้อโคนขาด้านหน้า
อืม
เห็นไหมนึกภาพออกไหม
ตกตรงคนขาด้านบนเหนือหัวเข่าค่ะ
โคนขาเหนือหัวเข่าอ่ะ ด้านหน้า
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเหนือหัวเข่า
อ่า ค่ะ
ด้านใน เห็นไหมเหนือหัวเข่าแล้วก็ด้านนอกเหนือหัวเข่า
ค่ะ อื
แล้วก็มีกล้ามเนื้อ
ม
ตับสะโพกนะที่จะต้องให้แข็งแรงด้วยกล้ามเนื้อน่องข้อเท้าอันเนี้ยถ้าผลกล้ามเนื้อที่พ่อพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันแข็งแรง
สะโพก อืม ค่ะ อืม
นะมันก็จะทำให้ข้อเข่านั้นแข็งแรงด้วย
แข็งแรงไปด้วยค่ะ
เราต้องทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้แข็งแรงทุกข้อ
ค่ะ
อันนี้เรามาดูกันดิว่า
อืม
เราจะทำอะไรยังไงบ้าง
ท่าบริหารมีอะไรมีท่าไหนบ้าง
ใช่
ค่ะค่ะ
พ่อจะแนะนำเอาแค่สักสี่ห้าท่าก่อนแล้วกัน พ่อก็เคยทำมาเยอะแยะแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกสะดวกดีแล้วก็ได้ผลดี
ค่ะ
แล้วก็สอนคนไข้มาเยอะแล้วด้วย เอามาเริ่มกันก่อนไหม
ค่ะเอาเลยค่ะเอาต้องเริ่มต้นนั่งยังไงดีคะพ่อถึงจะแบบทำได้
มันมีทั้งยืนทำนั่งทำนอนทำนะ
อืม
ท่าของพ่อนี่จะเป็นท่าที่เอานั่งทำเป็นส่วนใหญ่
ก็คือนั่งเก้าอี้
ใช้เก้าอี้ตัวเดียว
อ่า
นะกับอุปกรณ์นิดหน่อย
ค่ะ
เอาท่าแรกก่อนนะเป็นท่าที่ฮิตที่สุดนะ
ค่ะ
เราต้องหาเก้าอี้มาตวง
อืม
แล้วเราก็นั่งบนเก้าอี้
ค่ะท่านผู้ฟังอาจจะลองทำตามไปด้วยนะคะตอนนี้นะคะ
นะเลือก ไปลากเก้าอี้มาเลยไหม
อ่านะคะ นั่งบางท่านอาจจะนั่งฟังอยู่ที่เก้าอี้อยู่แล้วนะคะก็ลองนั่งตัวตรงใช่ไหมคะทำตามค่ะ
แล้วก็ทำตาม
เริ่มต้นยังไง
นะก็ต้องอีกเก้าอี้ต้องไม่มีล้อนะแข็งแรงหน่อยนะ
อ่าแข็งแรงหน่อยมั่นคง
นั่งลง
ค่ะ
นะ งอเข่า
งอเข่า
เอ่อเก้าสิบองศา
อืม
อันนี้ก็ยก ขาขึ้นทีละข้าง
อืม
นะ ยกขาเหยียดข้อเข่าให้ตรง
อืม
นะเวลาเราเหยียดตรงเนี่ยเราจะไม่จะไม่สุดหรอก เราต้องกระดกปลายเท้านิดหนึ่ง
อืม
มันจะได้ขาจะได้ตรง
อืม
นะกระดกปลายเท้าขึ้น นะแล้วก็เกร็ง เกร็งเอาไว้อย่างนั้นน่ะ
เกร็ง อืม
นะทีละข้างนะ
ค่ะ
นับหนึ่งถึงสิบไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เอาลง
ค่ะ
นะ แล้วก็ทำใหม่
อืม
ซ้ำๆก็อย่างเงี้ยสิบครั้งข้างหนึ่งนะ
ข้างละสิบครั้งสิบหน
สิบครั้งแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งสลับไป
อื
แล้ววันหนึ่งเนี่ยต้องทำหลายๆครั้ง
ม
นะ
สมมุติว่านั่งดูทีวีไปเพลิ่
ใช
นๆก็นั่งทำได้ใช่ไหมคะอืม
ดูทีวีนี่แหละ เออเป็นประจำพ่อนะนั่งดูทีวีเหยียดขาเป็นประจำเลย
อืม
นะ ช่วยให้เข่าเราแข็งแรง วันหนึ่งทำสักสี่ห้าครั้งอะ
ค่ะ
หลังอาหารก็ได้นะ
อาจจะจับตั้งเวลาไว้นิดนึงนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างนี้เนาะ
ก็เอาหลังทานอาหารก็ได้
ทั้งหารหาหลังทานอาหาร
เออเออ
ค่ะ
บางรายเนี่ยทำแล้วปวดเข่านะ
อืม
เออ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
แล้ว ก็มันยังอักเสบอยู่ไง
อ่า
เออ
ค่ะ
แล้วก็ยกไว้เกร็งไว้เฉยๆไม่ต้องงอเข่าก็ได้
อ๋อไม่ต้องกระดกปลายเท้าก็ได้ใช่ไหมคะ
ยกเออยกแล้วงอไว้
อ่า
นะ วิธีเนี้ยจะทำให้กล้ามเนื้อโคนขาด้านหน้าเนี่ยโคนขาด้านหน้าเนี่ยแข็งแรง
อืม
เป็นท่าที่ที่ฮิตทุกคนต้องสอนหมดท่านี้ต้องทำหมดทุกคน
อาจจะ
แน่นอน
ค่ะก็เริ่มต้นอาจจะใครที่ยังไม่เคยทำเลยนะคะก็อาจจะลองเริ่มต้นทีวันละนิดวันละหน่อยก่อนก็ได้ใช่ไหมคะพ่อ
เออ ท่าใช่ท่านี้เมื่อทำแล้วเนี่ยนะ
อ่า
แรกๆเนี่ยอาจจะเจ็บบ้างแต่พอทำไปแล้วไม่เจ็บเออไม่มีอะไรเลยเราก็สามารถที่จะเอาเวลาเราเหยียดขาสมมติเหยียดขาข้างซ้ายเราก็เอาขาข้างขวานี่มาวางบนขาข้างซ้าย
อืม เพื่อให้เพิ่มน้ำหนัก
ให้น้ำเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมพอเพิ่มน้ำหนักมันแข็งแรงขึ้น
อ่า ค่ะ อ่า
บางคนเอาน้ำหนักถ่วงปลายขาด้วยแต่พ่อไม่จำเป็นอะ
อืม เวลาเวลานั่งยกขาต้องนั่งตัวตรงใช่ไหมคะต้องนั่งตัวตรงนะ
ตัวตรงสิ ถ้ามือจับขอบเก้าอี้ไว้ก็ดี
อ่าเพื่อเพราะกันไม่ให้ล้มนะคะ
จะได้ ไม่งั้นปวดหลัง
อ่าค่ะ
นะอันนี้เป็นท่าที่หนึ่ง
ค่ะ
หวังว่าคงจะไม่ยากนะ
ค่ะ
ทำง่ายนึกภาพออกนะ
อ่า
คราวนี้มาท่าที่สอง
ค่ะ
หน้าที่สองนั่นก็คือนั่งเก้าอี้ท่าเดิมเหมือนกันนะ
ค่ะ
ห้อยเท้าลงเหมือนเดิม
อืมค่ะ
นะ อันนี้ กางเข่าออกให้ห่างจากกันหน่อย นะนึกมองนึกภาพไปด้วยนะกางเข่าให้ห่างจากกันหาลูกบอลน่ะ ก็มาลูกหนึ่งนิ่มๆหรือไม่มีก็ใช้ผ้าขนหนูม้วนก็ได้
อืม ค่ะ อืม
ลูกบอลก็ลูกวอลเลย์บอลเนี่ยดีสุดนะ
ลูกขนาดลูกวอลเลย์บอลนะคะ
เนี่ยมันนิ่มๆไง
อ่า
แล้วสอดเข้าไประหว่างเข่าทั้งสองข้าง
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
นึกภาพไปนะ
ค่ะ
แล้วเอ่อ ก็เราก็ หนีบเข่าเข้าหากัน
อืมใช้คงใช้เหมือนใช้ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างกด
นี่ หนีบเอ่อหนีบหัวเข่าเนี่ย
อ่า ดันเข้าหากัน
หนีบลูกบอลเอ่อเข้าหากันให้มากแรงที่สุด
ดันเข้าหากันค่ะ อ่าค่ะ
แล้วนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็คลายออก
อืม อืม
แล้วก็ หนึ่งถึงสิบคลายออกทำอย่างนี้สิบครั้งเหมือนกัน
อืม
วิธีนี้จะเป็นการ บริหารกล้ามเนื้อด้านในให้
ด้านในขาให้แข็งแรง
ให้แข็งแรงขึ้น ได้สองท่าแล้วนะ
อ่า ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ฟังลองทำตามไปดูนะคะถ้าใครนั่งอยู่แล้วพอจะหาลูกบอลได้นะคะหรือถ้ายังถ้ายังหาไม่ได้ก็
เอาผ้าขนหนู
จำเอาไว้อ่าเพราะคนหนูก็ได้นะคะหมอเออหมอนก็ได้ใช่ไหมคะ
หมอนก็ได้ อืม
ก็ลองทำดูนะคะค่ะทีนี้เรามาดูกันท่าที่สามนะคะพ่อท่าที่สามทำยังไงคะ
อ่า ท่าที่สามเราก็ ใช้เก้าอี้ตัวเดิมนะ แต่เรายืนขึ้น
อ่า
คราวนี้เรายืนขึ้น
ค่ะ
ยืนข้างหลังเก้าอี้เอามือจับพนักด้านหลังอะ
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วเราก็ ยืนตรงกลางขาออกทีละข้าง
คือยืนหันหน้าเข้าพนักเก้าอี้ใช่ไหมคะค่ะ
เข้าเก้าอี้แล้วก็ยืนยกขาออกข้างๆทีละข้าง
อ๋อหมายถึงว่ายกขากลางขาอ่า
กางขาออกไปแต่ขาข้างหนึ่งจะอยู่ที่พื้นใช่ไหม
อ่าใช่
ขาข้างหนึ่งก็กางออกไป
คือมันเตะไปข้างๆอะเนาะอ่าค่ะค่ะยกขาไปข้าง
ข้างๆใช่ แล้วก็นับเกร็งไว้แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ
ๆอ่า
เห็นเหมือนกันอะ
ค่ะ
ทำสิบครั้งแล้วก็เข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปสิบครั้ง
ค่ะแล้วก็สลับ
นะทำเสร็จแล้วก็สลับข้างไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ อืม
วิธีนี้จะทำให้กล้ามเนื้อที่โคนขาด้าน ด้านนอกเห็นไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ด้านในใช่ไหม
ใช่ที่ดันลูกบอลมันค่ะ
อันนี้ด้านนอกแข็งแรง อันนี้เราเห็นไหมเราทำไปเนี่ยทั้งด้านหน้าด้านนอกด้านใน
ท่านท่านผู้ฟังที่อยากจะทำตามหรือลองทำถ้าท่านไหนที่ยังมีอาการปวดเข่าอยู่แล้วก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะยืนมั่นคงหรือเปล่าอันนี้แนะนำให้มีผู้ช่วยมาอยู่ใกล้ๆสักคนหนึ่งนะคะพ่อ
<laughs>
ถ้าถ้าเซไปหรือแบบเออตั้งหลักไม่มั่นเนี่ยจะได้มีคนช่วยดูนะคะท่าที่สามนะคะอันนี้ท่าที่สามคือเรายืนนะคะยืนหลังพนักเก้าอี้นะคะหันหน้าเข้าหาพนักเก้าอี้
กางขาออกข้างๆ
ยกขาด้านข้างออกนะคะซ้ายขวาแล้วก็เกร็งไว้นะคะข้างละสิบนาทีทำสลับกันไปนะคะพ่อสิบครั้งใช่ไหมคะ
อ่าคราวนี้ท่าที่สี่
ค่ะ อ่าท่าที่สี่ค่ะ
แล้วก็ก็ยืนอยู่อย่างเดิมอะ
ค่ะ
นะแต่เรา
ค่ะ
ยกขา ยกขาไปทางด้านหลัง
เหมือนเตะขาไปด้านหลัง
ทีละข้าง
ทีละข้างค่ะ
ยกเข้าไปเลย
ค่ะ
นะหลังมันจะตึงนิดๆนะ
อื ม
เหยียดตรงแล้วก็เกร็งไว้ หนึ่งถึงสิบเหมือนกันสิบครั้ง
อืมค่ะ
นะ ทำทีละข้างใช่ไหมสลับไป
ค่ะ
ให้ได้ทั้งสองข้าง วิธีนี้จะเป็นยังไงจะทำให้กล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังเนี่ย เห็นนึกออกไหมเวลาเดินไปหลังกล้ามเนื้อโคนขาด้านหลัง
อืม
มันก็จะแข็งแรง
แข็งแรงขึ้น
และกล้ามเนื้อตะโพกที่อยู่ตะโพกก็จะแข็งแรงด้วย
อืม
เห็นไหมที่พ่อพูดทั้งหมดเนี่ยสี่ท่าเนี่ย ทำได้ครบหมดแหละทุกกล้ามเนื้อ
อืมทีนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะลองทำแรกๆอาจจะยกแบบไม่สูงมากนะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนใช่ไหมพ่อเพราะถ้าฝืนเดี๋ยวจะเจ็บกล้ามเนื้อเนาะ
นะ ไม่ต้องอ่ะคือเอาที่เราพอจะทำได้แล้ว
ไม่ต้องแบบยกสูงมากๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะหกล้ม
แค่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะทำได้ดีขึ้น
อ่า จะค่อยๆยกได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะค่ะ
ใช่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการทำการบริหาร
ขาเนาะอ่าขาทั้งหลาย
กล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่า
ก็คือสรุปเรามีสี่ท่าที่แนะนำถูกไหมคะ
ใช่
อ่า
แล้วพูดไปแล้วทั้งหมดสี่ท่าเดี๋ยวพ่อพ่อจะแถมให้อีกท่าหนึ่ง
ค่ะ
เป็นท่านอนอยู่บนเตียงนะ
อ่า
อันนี้คือเราขึ้นไปนอนหงาย นะ แล้วหาผ้าขนหนูม้วนหรือใช้หมอนข้างเล็กๆหรือเอาลูกบอลก็ได้ วางไว้ที่ใต้เข่า
ค่ะ
นึกออกไหมเข่าจะงอนิดหน่อย
ค่ะ
เข่าอยู่ในท่าที่งอ แล้วก็เหยียดขาให้ตรง นะพร้อมกับยกปลายเท้าขึ้นด้วย เมื่อเราเหยียดตรงอย่างเงี้ย หลังเข่าเนี่ยเราจะไปกด
มันจะเกร็งอ่าอ่า
ลงไปกดลงที่หมอน
ค่ะ
ที่ลูกบอลใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกร็งทางด้านหลังเกร็ง นับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมแล้วก็ทำสิบครั้ง
อืม
ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังเห็นไหม
มันมัน
เนี่ยแข็งแรงขึ้น
แข็งแรง
นะอันนี้ก็แถมให้อีก
เวลานอนหงายนี่ไม่ต้องหนุนหมอนนะ <laughs> ใช่ว่านอนราบเฉยๆใช่ไหม
จะจะ เราลาบธรรมดา
อ่าค่ะค่ะ
นะ นะ
นะคะก็ทั้งหมดเราจะมีห้าท่านะคะที่สำหรับบริหารข้อเข่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะห้าท่าที่คุณพ่อบอกไปถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนจำได้นะคะแนะนำว่าให้ลองไปเริ่มต้นทำนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ค่ะพ่อคะก็เนื่องจากว่าเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกันมาก เป็นกันมากเลยนะคะทีนี้ ก็มีหลายๆท่านนะคะส่งคำถามมาถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งคำถามที่เกิดรวบรวมมาเนี่ยนะคะเป็นคำถามที่มีคนสนใจมากๆค่ะพ่อเรื่องแรกเลยนะคะสำคัญมากเลยคือ หลายๆท่านอยากรู้ว่าเอเมื่อไหร่เนี่ยควรจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเพราะว่าบางท่านเนี่ยค่ะก็เป็นมานานแล้วแล้วคุณหมอก็อยากให้ผ่าแต่ใจเองก็ลังเลจะผ่าดีไม่ผ่าดีเนี่ยค่ะเขาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เขาควรจะต้องตัดสินใจที่จะ ผ่าตัด
ใช่ อันนี้เป็นคำถามที่พ่อก็เจอบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ คือบางมาปรึกษาว่าควรจะทำไหม ในเรื่องของการปัญหาเรื่องของการทำผ่าตัดหรือไม่เนี่ย ที่จริงแล้วเป็นหน้าที่ของแพทย์นะ ที่จะเป็นผู้ให้คำแนะนำ ถ้าแพทย์แนะนำว่าควรทำ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ป่วยเองที่จะตัดสินใจเอง นะส่วนมากเวลาแพทย์บอกให้ทำเนี่ย คนไข้ก็จะลังเลแล้ว
อืม
ไม่อยากทำกลัวเจ็บกลัว
กลัวใช่กลัว
เอ่อกลัวจะไม่หายอะไรบ้างนะ
ค่ะ
เอ่อ ผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจทำการผ่าตัด ที่ยอมทำอ่ะ
ค่ะ
คือทนมานานแล้ว แต่ยอมทำเนี่ย ก็
อืม
จากเหตุผลบางสองสามอย่าง
ค่ะ
อันหนึ่งคือปวดมาก
อืม ค่ะ
รักษาโดยการทานยาแก้ปวดโดยการบริหารตามที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ย มันไม่หาย
อืม
ทนต่อไปก็ไม่ไหวแล้ว
คือบางทีทานมาเป็นปีแล้วเนาะก็ไม่หายสักที
ใช่บางคนก็ทานยาแก้ปวด นะมานานแล้วจะทนทานไปตลอดชีวิตก็คงไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ อืม เบื่อแล้วไม่อยากทานยาแล้ว
ก็ ไม่ ไม่ใช่เบื่อก็เพราะอาหารตับไต
<laughs> มันจะพังเอา
พังหมด
อ่าค่ะ ค่ะ
นะจะอยู่กับมันด้วยลักษณะของอย่างนี้ไปได้
ใช่
ยังไง
ไม่ไม่นะ
เออก็เมื่อไม่ได้ก็ทำผ่าตัดดีกว่า
อ่าค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือ ทำอะไรก็ไม่สะดวกทำกิจวัตรประจำวันอะไรก็ไม่ได้เหมือนปกติ
อืม
ไม่อาจจะยืนเดินนั่งนอนขับรถก็ไม่ได้
อืม
นะจะอยู่ในสภาพเช่นนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อคุณภาพชีวิตมันไม่ดีเนี่ยมันก็ทำซะดีกว่าเราจะได้ทำอะไรได้เหมือนเดิม
อืม
นะ อันที่สามคือมีอาการงอโก่งหรือเดินไม่ได้สะดวกเนี่ย เดินไหมไปไหนก็เสียฟอร์ม
อืม
เห็นไหมอย่างเงี้ย ที่พบปัญหาที่คนไข้ยอมทำผ่าตัดเนี่ยก็ด้วยสาเหตุสามข้อเนี่ย
อ
อันนี้เป็นส่วนใหญ่แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคนไข้จะต้องเป็น
ืม ค่ะ
ผู้ตัดสินใจเองแต่มันไม่ใช่เรื่องรีบด่วน นะอาจจะเลื่อนเวลาสมมติกิจติด ภารกิจอะไรเราก็อาจจะรอได้
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหาก็คือคนไข้อะกลัวกลัวการผ่าตัดก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าไม่อยากผ่าตัดทำยังไงก็ได้ที่ไม่ต้องผ่าตัดได้ไหมนะคะ
ใช่
อันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณากันนิดนึงถ้าเกิดมันทำให้ คุณภาพชีวิตของเราแย่ลงนะคะถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าการผ่าตัดน่าจะเป็นทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะคะ
เออ
ค่ะทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่หลายๆท่านอยากจะรู้นะคะ ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจผ่าตัดแล้วเนี่ยค่ะหลังผ่าตัดเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงคะพ่อ
เอ่อ หลังผ่าตัดแล้วเนี่ยนะเราแบ่งเอ่อ การปฏิบัติไปได้ ถ้าแบ่ง ง่ายๆก็คือเป็นสองตอน คือตอนแรกก็ช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่หลังผ่าตัดเนี่ยจะอยู่โรงพยาบาลประมาณสักสี่ห้าวันหมอก็ให้กลับแล้ว นะแต่ช่วงที่อยู่ที่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะอยู่ในความดูแลของแพทย์ของพยาบาล
ค่ะ
และของนักกายภาพบำบัดเนี่ยนะ
ค่ะ
อันในช่วงนี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ่ะ แต่เพราะ
เพราะคุณหมอดูอยู่
แพทย์เนี่ยเขา ดูแลอยู่เขาก็มาจะทำให้
แต่แต่นิดนึงนะก็เห็นว่าอย่างกรณีของแม่นะคะคือรู้สึกว่าเวลาที่หลังผ่าตัดแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะแบบรวดเร็วมากเลยนะกับการที่จะให้คนไข้เนี่ยหัดเดินใช่ไหมพ่อพอจำได้บอกแม่ผ่าวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นหมอจับลงเตียงแล้ว
ใช่
<laughs> คือแบบลงเดินแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นการที่
ใช่
คุณหมอเขาดูแล้วว่าผ่าตัดแล้วมันต้องเอ็กซ์ไซส์แล้วใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่าคะอ่า
ใช่ คือหลังผ่าตัดเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะเราไปรออยู่ในห้องผ่าตัดเออในห้องพักเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่า
พอคนไข้มาเนี่ย เขาจะมีเขาเรียกว่ามีอะไรมีของขวัญแถมมาให้สามอัน คืออันหนึ่งคือสายน้ำเกลือให้น้ำเกลือซึ่งเป็นสารอาหารนั้นแล้วก็มียาด้วย
อ่า อ่า ค่ะ อ่า
อันที่สองก็สายสวนปัสสาวะ
อ่าค่ะ
นะเพราะเขาไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องการถ่าย
ค่ะ
นะและสายที่สามคือสายระบายเลือดออกจากแผลผ่าตัดอะที่หัวเข่าเคยเห็นไหม
เห็น
ที่มีเลือดสีแดงๆอยู่เพราะหลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีเลือดซึมออกจากแผลได้ใช่ไหม
อ่า อ่า
ใช่
แต่อันนี้คือของขวัญสามอย่างมาจากแถมมาจากห้องผ่าตัดนะคะค่ะ
ใช่ ไอ้สายนี่พอ พอเลือดมันหยุดไม่ออกแล้วเขาก็ดึงออกได้
ค่ะ อืม
นะ วันในวันแรกๆเนี่ยเราต้องอยู่บนเตียงวันแรกเนี่ย แพทย์จะให้เราอยู่บนเตียงแล้วก็ให้ยาแก้ปวด
อืม
นะประคบเย็นที่หัวเข่าเพื่อลดอาการบวมแล้วก็ไม่ให้
ค่ะ
เลือดมันออก
ค่ะ
แล้วก็วางหมอนไว้ที่ปลายเท้าหนุนปลายเท้าให้สูงขึ้น
อืม
นะ
ค่ะ
ให้เพื่อให้เลือดมันไหลเวียนดีขึ้น นะวันที่หนึ่งก็อยู่บนเตียงทั้งวันอ่ะ
ค่ะ อืม
พอวันที่สองอ่ะเขาก็จะมีการฝึกนะ ในการเหยียดเข่า แล้วก็ให้ลงจากเตียงได้
อืม
แรกๆก็นั่งอยู่ที่ขอบเตียงแล้วก็ยกขาขึ้น แล้วก็ลงมาจากเตียงได้นะ ฝึกยืน แล้วก็โดยใช้ walker ช่วยนะต้องระวังล้มหน่อย แล้วก็เดินช้าๆอันนี้ในวันที่สองได้ลงจากเตียงได้แล้ว พอวันที่สามก็เดินได้ในห้องเดินไปเดินมาใช้
อืม
walker นะแล้วก็อาจจะมีบันไดเตี้ยๆที่ให้ยกขึ้นลงขึ้นลงเคยเห็นไหม
ค่ะ อืม
ก้าวขึ้นก้าวลงนี่นะนะ
อื ม
ถ้าวันที่สี่ที่ห้านี่ส่วนมากก็จะให้กลับบ้านได้แหละ
อืม
ก่อนกลับบ้านเนี่ยเขาก็จะ ให้แพทย์และนักกายภาพบำบัดมาแนะนำการทำการบริหารในช่วงเวลาที่กลับไปอยู่บ้าน
เวลากลับบ้าน
นะ
อืม
ละเอียดมาก
อืม
อันนี้ต้องให้ผู้ช่วย ไปอยู่ด้วยนะจะได้จำไว้จะได้ช่วยกัน
ค่ะ
นะ
อืมส่วนใหญ่แล้วปัญหาจะอยู่ตรงวันที่สองอะพ่อที่ที่ที่หมอให้ลงเดินแล้วจะไม่ค่อยอยากจะลงเดินกันนะนะ <laughs> ใช่ใช่
มันปวดมันปวด นะ
ใช่
ทีนี้พอกลับไปอยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
นะ เออ เราก็จะ ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะ มันระวังอะไรบ้าง
อืม
สิ่งที่เราต้องทำตอนอยู่บ้านเนี่ยนะ อันนี้ต้องจำไว้เลยนะอันที่หนึ่ง คือ ต้องทำกายภาพบำบัด บริหารข้อเข่านี้อย่างต่อเนื่องนะ อย่าจำวิธีที่ที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ เอามาใช้
ทำทำมาใช้ต่อที่บ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
แรกๆอาจจะทำน้อยหน่อยเพราะมันปวด
อืม
เพราะอาการปวดดีขึ้นมันก็ ก็ก็ทำได้มากขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคืออย่าปล่อยให้อ้วน
ค่ะ
ลดน้ำหนักลง ถ้าอ้วนมากเดี๋ยวข้อเข่าก็เสื่อมเร็ว
อืม ค่ะ
นะข้อเข่าที่ใส่ไปนะ
อืม
หลีกเลี่ยงการ งอหรือการนั่งพับเข่านั้นมากๆเช่นนั่งสมาธิคุกเข่าหรือนั่ง
อืม
พับเพียบนั่งยองๆอันเนี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ยกของหนักด้วย
ค่ะ
ไม่ไปปีนป่ายนะไป เสี่ยงต่อการหกล้มหรืออุบัติเหตุไม่ขึ้นบันไดสูงๆบ้านนี่ไม่ควรจะไปนอนชั้นบนๆขึ้นบันไดทุกวันวันละหลายครั้งนี่ไม่ดี นะ แล้วก็อย่าไปออกกำลังกายที่เสี่ยงต่อการกระแทกอะ
ค่ะ
นะ
อืม
กระแทกที่เข่านี่ไม่ดีนะ
อืม
หลีกเลี่ยงงานเคลื่อนไหวที่ใช้ความเร็วจนมากเกินไป แต่ขับรถยนต์ได้นะ
อืมขับรถยนต์ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร
ก็ทั้งหมดนี้นะใช่ไหมคะพ่อก็คือ เอ่อวิธีการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดนะคะ
หลัง
เพื่อที่จะให้ข้อเข่ากลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
จริงๆแล้วค่ะยังมีข้อสงสัยอีกเยอะเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่า
มีคำถามอีกเยอะ
ใช่ใช่แต่ทีนี้เวลาเราหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราอาจจะหาเวลามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมใหม่นะคะ และสำหรับวันนี้กับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง